กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่อง Mar Long Doo ทุกท่าน วันนี้ผมได้น้ำพริกกุ้งฟูกับลาบหมูแล้วก็หมูย่างสองชิ้น มากินข้าวกันด้วยเลยครับ มากินพร้อมกันเลย ท่านผู้ชมกินข้าวกันหรือยัง ถ้ายังไม่ทานหาทานด้วยนะ ตกลงจะทานอะไรกินเนี่ย หมูครับ หมูข้าว น้ำพริกกุ้งฟู เทเลย อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ชื่นใจ น้ำพริกนี่เด็ดมาก หิวแล้วค่ะ ถ้าหิวข้าวแล้ว ไปหาอะไรมาทานด้วยนะ ให้คุณกดซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเรา สำหรับวันนี้ Mar Long Doo ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ